และที่พลาดไม่ได้นะคะ ทุกครั้งที่กลับมาจากเขาใหญ่นะคะ ก็คือ ฟาร์มโชคชัยนั่นเอง ที่ฟาร์มโชคชัยนะคะ นอกจากมีที่พักนะคะ ก็ยังมีของฝากของกินนะคะ รวมถึงมีโชคชัยสเต็กเฮาส์ซึ่งเราสามารถเข้าไปนั่งทานได้ แล้วก็สิ่งที่แนะนำที่สุดเลยก็คือเบอร์เกอร์เราชอบกินเบอร์เกอร์ที่นี่มากนะคะ กินที่ไหนก็ไม่เหมือนต่อให้เป็นร้านเดียวกันนะคะ ก็รสชาติไม่เหมือนกัน แล้วก็รวมถึงมีบาร์บีคิวที่น่าสนใจด้วยไป ตอนนี้เราอยู่ในโชคชัยสเต็กเฮาส์นะคะ แต่ว่าเราไม่กินเนื้อ แต่เรากินหมูได้ ได้มาแล้วนะคะ เมนูหมูแดดเดียวของโชคชัยสเต็กเฮาส์ ดูความหมู ดูความชิ้นใหญ่ ดูความงาด้านนอก ไอ้ อ่ะและที่สำคัญเขามีน้ำจิ้มแจ่วมาให้ด้วย แต่ว่าไม่มีข้าวเหนียวนะ สามารถสั่งข้าวสวยมาทานได้หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะแบบทานเปล่าๆกับผักกับสลัด ก็ได้ค่ะ ได้มาแล้วเมนูของเรา pork chop ของโปรด เสิร์ฟมาพร้อมกับไส้กรอกหมู โอ้ย หิว รีบกินละ ก่อนที่หมูมันจะ ไม่ฉ่ำนุ่มชุ่มน้ำ มาดูหน้าคนที่ไม่อยากกินสเต็ก แต่พอเขาเอาขนมมาเสิร์ฟ ถึงกับยืนดูเลยว่ามีอะไรบ้าง กินแล้วนะ คือชอบความ simply ของการจัดจานอะ มันดูแบบ health อะ healthy มีแบบไม่ได้มีน้ำเกรวี่ราดมาเยอะแยะ แล้วก็มีจานสะอาดๆมาพร้อมผักต้ม ชิมหมูกับน้ำเกรวี่กัน อืม อื้อหือ น้ำเกรวี่ถูกใจคนไทยแน่นอน รสชาติแซ่บจัดจ้าน หมูไม่เหนียว หมูคุณภาพดี หมูเกรดดี หอม น้ำเกรวี่จะไม่ได้เป็นน้ำเกรวี่แบบฝรั่งนะคะ จะเป็น ถ้าเห็นจะน่าจะมีเหมือนพริกมีอะไรอยู่ด้วย ดังนั้นถ้าเกิดใครคาดหวังน้ำเกรวี่แบบ ฝรั่งแบบหอมๆเนยๆอันนี้ไม่ใช่นะ ไส้กรอกที่เขาเสิร์ฟมาด้วย ต้องเป็นไส้กรอกหมูอยู่แล้ว อื้อฮือ ไส้กรอกอร่อย ไส้กรอกดีมาก ไส้กรอกเหมือนกินที่ต่างประเทศเลย หอม มี herb โดยรวมแล้วอร่อย เอ้ย ขอแอบชิม หมู ชิ้นหนึ่ง อันนี้โอเคค่ะ ไม่ได้แบบมีพริกไทยแรงๆ ถ้ามีข้าวเหนียวน่าจะเลิศอ่ะ กินกันเถอะ เค้กกาแฟค่ะ Red Velvet ค่ะ ขอบคุณค่ะ Red Velvet หอม ครีมหอมมาก แล้วก็มีความเปรี้ยวๆนิดนึง ไม่แน่ใจว่าเป็นของอะไร เหมือน ในตัว ขนมปังตัวเค้กอะค่ะ มันจะมีความฉ่ำๆ แต่ไม่รู้ว่าฉ่ำจาก ไซรัปอะไรหรือเปล่า แต่ว่าหอม โดยรวมแล้วอร่อยค่ะ กลมกล่อมมาก แล้วก็สเต็กนะคะ ทานตอนแรกเหมือนจะดู simply มากๆ แต่พอทานไปสักพักรู้เลยว่า มันมีความกลมกล่อม ความจุยซี่อยู่ในเนื้อ ในตัวเนื้อหมู แล้วก็กินแล้วหยุดไม่ได้ ดี เป็นเค้กกาแฟค่ะ ไอ้ด้านบนเป็น เหมือนมีพีแคนนัทกับอัลมอนด์ มีถั่ว3ชนิด ตัวครีมจะเป็นแข็งๆนะคะ อันนี้ดี ครีมอร่อยมาก กินแล้วสดชื่น มีกลิ่นของแบบไซรัปถั่วนิดๆ แล้วก็ เนื้อเค้กเป็นรสกาแฟ หอมฉ่ำ อ๋อยดี ถั่วกรอบ ตัวเนื้อเค้กหอม ครีมไม่ต้องพูดถึง กลมกล่อมแบบไม่เลี่ยนด้วย เสิร์ฟเย็น อร่อย ชอบความใส่ใจของที่นี่แทบทุกมุมจะมี ซิงค์ล้างมือแบบนี้ค่ะ อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราอิ่มกันที่โชคชัยสเต็กเฮาส์ค่ะ ส่วนโดยปกตินะคะ เวลาที่เรามาเนื่องจากว่าเรา กลับมาจากทำงาน เราก็อยากจะกลับบ้านละเราก็จะแวะโชคชัยสเต็กเบอร์เกอร์ ซึ่งด้านในอะค่ะ จะมีเบอร์เกอร์นะคะ หมูเนื้อไก่ ปลาไม่แน่ใจว่ามีปลาหรือเปล่า แล้วก็มี ที่เราชอบทานก็คือพวกบาร์บีคิวแล้วก็มีพวกแฮมเบอร์กสเต็ก ก็ถ้าทานตรงนี้นะคะ ก็จะเร็วหน่อย ทานเสร็จแล้วก็แบบเหมือน แวะแป๊บๆแล้วก็กลับบ้านได้ แต่ถ้าเกิดเข้าไปนั่งในร้านอาหารก็จะรอนิดนึง เพราะว่าด้านในก็จะมีแต่เหมือนก็จะต้อง grill แบบคุณภาพดีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่เวลาของแต่ละคน ที่ฟาร์มโชคชัยนะคะ เขาจะแบ่ง section แบบชัดเจนเลย ตรงนี้จะเป็น section souvenir นะคะสำหรับคนที่อยากเข้ามาแล้วก็ซื้อเป็นแบบของกรุบกริบกลับบ้านนะคะ นมอัดเม็ด กะหรี่ปั๊บนะคะ ส่วนด้านโน้นก็จะเป็น store เลย เป็นแบบ ข้างในก็จะมีของมากกว่า เหมือนอันนี้เหมือนฝั่งนี้จะเร็วกว่า ก็แล้วแต่ใครที่จะแบบสะดวกด้านไหนนะคะ ก็จัดได้เลยแล้วเขาก็มี provide ห้องน้ำให้ ก็คือถ้ากลับมาจากโคราชเขาใหญ่ ตรงนี้ก็เป็นจุดแวะพักที่ พลาดไม่ได้จริงๆ